ตอนนี้ช่วงบรรยากาศตอนเย็นฝนตก ตกลงมาตั้งแต่ มามาตอนเย็นๆแล้วไปเที่ยวบิ๊กซีมา แล้วเราไปดูเนี่ยการยิงปืนนะ พาลูกหลานมายิงปืนกัน กิน ไก่ย่าง กันไหม
นะครับต้องทำเป็นป่องๆมันก๋วยเตี๋ยวนะครับถึงจะกิน
เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าลูกอีสานของแท้ครับ เฮ้ย
กินไหมกินไหม กินเหรอ
ก็อยากจะกินนะแต่ว่ามันก็ไม่อยากกินอ่ะ อ่ะแล้วทำไมต้องไปคู่กันอย่างนั้นด้วย
พริกหนึ่งหรือเปล่า
เฮ้ยพิษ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 เฮ้ยเฮ้ยพิษพิษ เขายิงตัวล่างไม่ใช่ตัวบน ท่านผู้ชมครับ เอ่อตอนนี้ พวกพี่ๆนะครับกำลังที่จะยิงปืน เพื่อที่จะเนี่ย เนี่ยเอาไอ้ตัวเนี้ยตัวอยู่ที่อยู่ข้างบนตรงนี้เนี่ย มาให้ได้นะ เราลองไปดูดูการเลงดูดูการเลงด้วยนะ เออนี่นี่มาดูการเลงมาดูดูดูแต่ละคนโอ้โหแบบไม่เบาเลยนะดูดูแต่ละคนเออ
มันโดน
โอ้ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูที่อื่นกันเดี๋ยวนี้ให้เขาแบบ เอ่อ ยิงปืนกันไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปดูโรงลิเกกันนะไปดูโรงลิเกกันอร่อยไหมเปรม
มา มา ฮะ
ไปเนี่ยโรงลิเกอยู่ตรงนู้น เออ
ไปนั่งปรบมือเฮ้ย
เนี่ยกินน้ำปั่นไหมเย็นๆ
เจอ
บรรยากาศตอนเย็นก็ ฝนฟ้าครึ้มครึ้มมาก ตอนนี้คนที่มาดูลิเกก็ยังไม่มา เดี๋ยวก็อาจจะดึกๆเดี๋ยวเราก็จะออกมาอีกทีนึงเราก็จะมาดูลิเก ซึ่งคืนนี้ก็จะเป็นลิเกคณะกระต่ายขาวดาวรุ่งนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีลิเก สิงห์แสวงชัยหรือยังไงนี่แหละถ้าเกิดว่าจะไม่ผิดนะ เราหายไปดูพี่เปรมกิน อืกินแบบไม่ไม่ไม่เกรงใจใครนะ คลิปนี้ลง YouTube นะฮะ ถ้าลง YouTube ถ้าลง YouTube ไปแล้วไม่รู้ว่าใครมันจะอายแบบไหนนะแต่เปรมเนี่ยดูดูการกินมัน
น้ำอะไรบ้างนะ
เอาน้ำส้มหนึ่ง พี่เปรมเอาน้ำอะไร
เอาเมาเทน
อ่า Mountain Dew ช่างภาพ อะไรเนี่ยน้ำอะไรแล้วเนี่ย
ไอ้น้ำ สับปะรดสับปะรดกับขิงหรืออะไร
อ๋อรสชาติมันเป็นยังไงอ่ะไม่เคยกิน
อย่างนั้นแหละ แต่ไปเอานี่ใช่ไหม
ครับ
ครับ
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เปรมจะหล่นใส่หัว
อะไรโดโด
ท่านผู้ชมครับนี่เห็นหมาไหม
งามนะงามนะงามนะหลา
มองหน้า มันจะต่อยพี่
สาวน้อยสาวน้อย
อ่าได้แล้วครับ
ครับ น้ำ
นี่น้ำส้มครับ
อันนี้น้ำส้ม
ครับนี่เมา
อันนี้น้ำเมา
อ่าน้ำเมา
อ้าวน้ำเมาของใครไม่รู้
เออ
น้ำเมา
มันจะได้ไปคัดเลยมั้ย
นี่น้ำส้มครับ
เดี๋ยวลองชิมก่อน
ครับ
อืม อร่อยอ่ะดูดีอ่ะ เนี่ยจะรีบจ่ายตังค์เขาแล้ว ตอนนี้โรงลิเกก็สร้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปดูไปดูเบื้องหลังลิเกกัน ว่าลิเก เอ่อ จะมีการเตรียมความพร้อมยังไงที่ จะทำการแสดงในค่ำคืนนี้ นะ นี่เราก็เดินมาเรื่อยๆมาถึงโดม ซึ่งรถเราก็จอดอยู่ทางนู้นไกลมาก อันนี้น้ำส้มนะครับท่านผู้ชมกินน้ำส้มไหม อืม ตอนนี้สถานที่ที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะ ท่านผู้ชมก็จะสังเกตได้ง่าย ๆ ว่าเป็นสถานที่วัดนะตอนนี้ก็อยู่ที่วัดปากแควนะครับซึ่งมีงาน บวชนาคสามัคคีกันนะ นี่ครับโรงลิเก ที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมตรงนี้นะครับก็จะเป็น เอ่อ ที่ที่นาคเขาจะมานั่งเพื่อที่จะทำการ เอ่อทำขวัญนาคในวันพรุ่งนี้นะครับก็โดยมีการทำขวัญนาคโดยพระอาจารย์ธีรเดช นะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเกาะติดกันอีกทีหนึ่งนะครับ
อะไรอะไร